สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับผมเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวนี้เราไปทำ challenge กันดีกว่า เป็น challenge สู้กับบอสใหญ่โดยที่เราจะไม่ใช้ unit Order เลยนะครับพี่อาร์มจะใช้แค่กิฟฟินนะครับซื้อมาก่อนกิฟฟินไคไรเดอร์ Stone Giant Poacher Death ครับผีพุ่งแล้วก็ Toxic Death ผีพิษนะครับพี่อาร์มจะใช้แค่กองกำลังฝ่าย Chaos เท่านั้นนะครับแล้วก็จะใช้เป็นป้อมโมโรไคนะครับแล้วก็ unit ต่อสู้พี่อาร์มจะไม่เอาออกมาใช้เลยนะครับยกเว้น Castle อาชิดอนแล้วก็คนเก็บแร่เท่านั้นนะครับแล้วเป็นคนเก็บแร่ skin กระดูกด้วยเพื่อที่จะให้เขาตายแล้วเกิดเป็นซอมบี้นั่นเองความสามารถของป้อมโมโรไคก็คือจะบวก Poacher Death และ Toxic Death นะครับเวลาเรากดใช้งานเนี่ยก็จะออกมาทีละ2ตัวนั่นเองแทนที่จะออกมาแค่ตัวเดียวนะครับไปลุยกันเลยครับภารกิจสุดท้ายครับการยืนหยัดครั้งสุดท้ายโอเคเราจะเริ่มต้นด้วยการเอาคนเก็บแร่ออกมาก่อนนะครับจะสร้างคนเก็บแร่50คนเลยนะครับเอาแบบตึงๆครับแล้วก็ถ้าเกิดพี่อาร์มส่ง Toxic Death ออกไปกับ Poacher Death หรือผีพุ่งออกไปเนี่ยก็จะออกมาแบบคูณ2นั่นเอง ผีพิษก็ออกมาคูณ2นะครับ Poacher ก็ออกมาคูณ2เหมือนกันเข้าไปป่วนเขาก่อนเลย Poacher นี่ก็ตายง่ายนะครับพี่อาร์มก็จะเอาเป็นเนี่ยแหละคนเก็บแร่ไปป่วนเขานะครับคนเก็บแร่ป่วนเขาเลยนะคือถ้าคนเก็บแร่เราตายเขาจะเกิดมาเป็นซอมบี้ใช่ไหมมันคือความสามารถของ skin กระดูกนะครับเราก็จะใช้ความสามารถของ skin กระดูกให้เต็มที่ไปเลยเขาออกมาแล้วครับเราเรียกเป็นโมโรไคไคไรเดอร์มาก่อนนะครับ บึบเข้าไปผุดขึ้นมาผีผุด ผุดมาโจมตีครับ คนนี้ตายไปก็จะเกิดเป็นผีซอมบี้นั่นเองจริงๆคนเก็บแร่เนี่ยก็ถือว่าเป็น unit ฝั่งออเดอร์นะครับแต่ว่าเขาปกติเขาจะไม่โจมตี unit ฝั่งตรงข้ามถ้าไม่โดนกวนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าพี่อาร์มเอาคนเก็บแร่มาเพื่อที่จะใช้เขาเป็นตัวนะครับเป็นตัวเสกซอมบี้นั่นเองเนาะโอ้ซอมบี้นี่ออกมาเพียบเลยนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนเก็บแร่เราตายเยอะเหมือนกันเราก็จะมีซอมบี้ไปป่วนเขาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนเก็บแร่เราจะวิ่งไปตายแบบนี้เรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็ตายแบบนี้ครับ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้เอาโดนตีกลายเป็นผีนอนไปอีกโถเราค่อยๆสร้างคนเก็บแร่ไปเรื่อยๆครับป่วนเข้าไปเรื่อยๆทั้งฝั่งโมโรไคทั้งฝั่งไคไรเดอร์ของเราก็เสก unit ออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ unit 50เต็ม50แล้วเพราะว่ามีคนเก็บแร่ที่ต้องสร้างอีกตั้ง14คิวเนี่ย สู้กันเข้าไปครับแล้วก็เสกขึ้นมาอีกครับมันจะเป็นสงครามกัดกร่อนนะครับ เราจะค่อยๆกร่อนฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆด้วยจำนวนซอมบี้ที่มหาศาลเป็นภารกิจเสกซอมบี้อีกแล้วฝั่งตรงข้ามหนีไปแล้วครับ กลับเข้าบ้านไปแล้วก็ต้องมาดูว่าจะยังไงต่อนะครับแต่ทั้งฝั่งของเรานี่ก็สร้างคนเก็บแร่กันช่ำๆอยู่เหมือนกันรีบๆเก็บแร่ให้จบๆดีกว่าครับเราจะได้ไปเก็บแร่ฝั่งนู้นนะครับก็แบบประมาณว่าไม่แบ่งแร่ให้เลยอะไรประมาณนี้ฝั่งนู้นออกมาแล้วนะครับอุ้ยป้อมแป๊บเดียวโดนตีเกือบแตกแล้วนะเลือดหายไป 30% แล้วนะครับของเรายังไม่โดนตีเลยมั้งคนเก็บแร่เราเพียบเลย ค่อยๆสร้างกันไปก่อนแล้วกันนะครับคนเก็บแร่เนาะก็จะมีคนเก็บแร่ของเราที่ไปโดนฆ่าตายฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าเขาไปเก็บแร่นั่นเองก็ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาตายไปนะครับเราก็เสกเป็น unit พวกนี้ขึ้นมาเดี๋ยวพี่อาร์มจะเรียก Stone Giant กับ Griffon ออกมาตอนที่บอสใหญ่ออกนะครับแต่ตอนนี้พี่อาร์มขอเอาเอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ต้องจะเรียกไคไรเดอร์เพิ่มมาอีกคนหนึ่งยังไม่ต้องรีบขนาดนั้นเรียกได้ว่าวันนี้พี่อาร์มก็ไม่ได้สร้าง unit ต่อสู้ของออเดอร์เลยนะสร้างในคนเก็บแร่ครับเพื่อให้คนเก็บแร่เป็น วัตถุดิบในการ สังเวยครับเป็นซอมบี้นั่นเองโอ้โหซอมบี้ออกมาเพียบเลยทั้งซอมบี้ที่เป็นผีผุดจากไคไรเดอร์และซอมบี้ที่เกิดจาก คนเก็บแร่ตายนะครับ โหดมากเป็นสงครามระยะยาวครับค่อยๆกัดกร่อนเข้าไปเรื่อยๆครับเขาจะโดนซอมบี้เราแซะไปเรื่อยซอมบี้เราจำนวนแทบจะไม่มีวันหมด ฝั่งเขาก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับไม่เหลือคนเก็บแร่ครับ unit อื่นยังเหลืออยู่ ดูคนเก็บแร่เราเพียบเลยเขาไม่มีบ่อแร่ให้เก็บนะครับก็อยู่ตรงนั้นถ้าพี่อาร์มไม่สั่งโจมตีเขาก็จะยืนอยู่อย่างนั้นแหละนะครับโอ้โหตอนนี้เนี่ย กำลังเสริมมาแล้วนะครับ พี่อาร์มควรจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมคือประมาณนี้เนี่ยทางฝั่งเขาก็แทบจะรับมือเราไม่ได้แล้วนะครับเขามีเป็นใครมาอ๋อสเปียตอนนะครับสเปียตอนจอมเวทนั่นเองทางฝั่งพี่อาร์มก็ผุดไปเรื่อยอะ unit ตอนนี้เราสร้างไม่ได้แล้วนะเนี่ยเพราะว่า มันล้นครับเอ้ยสร้างได้แล้วสร้างได้แล้วสร้างได้ต้องรีบสร้างนะครับโอ้โหเสกผีได้เยอะมากประมาณ1 2 3 4 5 6 7กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ตัวนะครับคนเก็บแร่เราก็ไปเก็บถึงฝั่งนู้นนะเขาเริ่มมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเขาจะมากันเร็วเกินไปแล้วนะครับเราควรเอาคนเก็บแร่ไปลุยไหมยังเขายังไม่สามารถที่จะผ่านกลางสนามรบมาได้นะเพิ่งจะมายืนได้แค่หน้าบ้านเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบก็ได้มั้งโอ้โหผุดขึ้นมาอีกเยอะแยะครับจริงๆเราก็ต้องรีบสร้างคนเก็บแร่นะครับเพราะว่าคนเก็บแร่เราสร้างไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้มาพุ่งไปพุ่งพิษพุ่งพิษพุ่งพิษ จะต้องถึงมือพวก Stone Giant ไหมครับเนี่ยเพราะว่าแค่นี้เนี่ย unit เราก็น่าจะชนะเขาละมั้งโอ้โห แค่ผีพุ่งผีพิษผีพุ่งผีพิษนี่ก็เหลือๆครับต้องดูว่าทางฝั่ง จอมเวทเขาจะตายไหม เรายังไม่สามารถฆ่าจอมเวทเขาได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ผีพิษมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผีพุ่งตายหมดแล้วล่ะ เหลือผีพิษทางฝั่งบ้านเรายังไงครับก็ยังมีคนเก็บแร่อยู่เยอะอยู่ คนเก็บแร่ก็ เรียกได้ว่าไปสังเวยชีวิตตัวเองนะครับเพื่อที่จะเกิดเป็นซอมบี้นั่นเอง ยิ่งมีคนเก็บแร่เยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีซอมบี้มากขึ้นเท่านั้นแต่จริงๆคนเก็บแร่มันเก่งกว่าซอมบี้นะโอ้โหเป็นเรียกได้ว่าเป็นสงครามกัดกร่อนครับ ระยะยาวครับ unit ฝั่งไหนจะช้ำมากกว่ากัน ฝั่งเราหรือฝั่งเขา น่าจะเราแหละ ฝั่งเขาก็มีติดพิษกันยับยับเหมือนกันนะไปพุ่งพิษพุ่งพิษไปกันอีกครับ เขาเริ่มประชิดมาถึงตรงนี้แล้วนะถ้าพี่อาร์มส่งกิฟฟอนแล้วก็ Stone Giant แล้วก็ ไคไรเดอร์ไปอีกเนี่ย มันก็แทบจะชัดเจนแล้วนะครับว่าเราน่าจะชนะแล้วนะ คนยักษ์เขาจะตายแล้วนะครับตัวแท้งจะหมดละ เรียบร้อย จอมเวทได้เวลา ตาย ไหนตายครับตายแล้วครับ เอาล่ะทีนี้ ได้เวลาที่เราจะ ส่งกำลังทั้งหมดไปลุยหรือยังครับ โอ้ยังเหลือตรงนี้ครับ จอมเวทตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะครับ มาโตนใจแอนไคไรเดอร์ แล้วก็กิฟฟอนครับ ได้เวลาไปลุยแล้วครับ สั่ง unit ทุกคนโจมตี คนเก็บแร่ก็ให้มาโจมตีด้วย แร่บ้านเราหมดแล้วนะครับ เหลือแร่บ้านเขาอยู่4บ่อ หวดเราไปทีหนึ่งจุกๆกันไป โอเค แล้วก็ผุดขึ้นมา เราจะต้องสู้กับบอสใหญ่แล้ว รวบรวมกำลังทั้งหมดไปสู้กับบอสใหญ่ บอสใหญ่จะสามารถต้านทานการบุกของเราได้หรือไม่ คนเก็บแร่ก็เดินไปนะ เดินไปแล้วเดินกลับ <laughs> คือเขาก็พยายาม คือ unit เรามันเยอะไง พวก unit พวกนี้ก็จะยืนอยู่หน้าบ้านนะครับ ไม่ยอมไปตีสักที เพราะว่า unit พวกเนี้ย unit พวกผีพุ่งอะผีผุดอะที่เราเสกขึ้นมามันเยอะ ไม่เดินไปเลยครับ เดินกันอยู่เท่านี้ เฮ้ยเดี๋ยวบอสใหญ่บอสใหญ่จะตายแล้วครับ เดี๋ยวจะโจมตีได้ไหมเนี่ย เอากลายเป็นว่า unit เราไม่สามารถโจมตีบอสใหญ่ได้เลยเนี่ย เพราะว่าบอสใหญ่ยังไม่เดิน ออกมาพ้นบ้านนะครับ ทางฝั่งเราก็เลยตีเขาไม่ได้ แล้วเราจะสู้ยังไงครับเนี่ย แล้วเราจะสู้อย่างไร ผีพิษพุ่งพิษพุ่งไป เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จะสู้ยังไง ส่งผีพุ่งไปก็จะโดนฆ่าตายใช่ไหม เพราะว่าเขาโจมตีไม่ถึงใช่ไหมเฮ้ยถึงอยู่ ผีพุ่งก็โจมตีถึงอยู่ เอ้ยผีพุ่งโจมตีได้ โอเค ถ้างั้นก็น่าจะจบง่ายๆแล้วล่ะ unit ประมาณ 181 เต็ม 50 ครับ unit ล้นตลาด โอเคเรียบร้อยครับ แล้วถ้าเกิดมันอยู่นอกหน้าจอแบบเนี้ย เรายังจะสามารถโจมตีได้ไหม เดี๋ยวดู อ๋อ ยังได้อยู่ ยังทิ่มหน้าเขาได้อยู่นะครับ กด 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 เอ้า เรียบร้อย 11.56 นาทีครับ แล้วก็กล่องเต็มครับ เก็บไม่ได้ปะโถเอ้ย อะไรกันเนี่ยเอาครับ และนี่ก็คือ Stick War Legacy Challenge ชนะฉากสุดท้ายชนะบอสใหญ่โดยที่ไม่ใช้กองกำลังออเดอร์นะครับ ใช้แต่ Chaos เท่านั้น แล้วก็สร้างได้เฉพาะคนเก็บแร่นั่นเองสวัสดีพี่อาร์มซิเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ